แม่น้ำท่าจีนในเขตอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมพื้นที่ที่อุดมไปด้วยแหล่งน้ำสะอาดเหมาะสมในการทำประมงน้ำจืด และถือว่าเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดแหล่งหนึ่งของเมืองไทย จากพื้นที่ตั้งอันอุดมสมบูรณ์ทำให้บริษัทเกษมชัยฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นหนึ่งในบริษัทผู้นำด้านการดำเนินธุรกิจสัตว์น้ำแบบครบวงจรซึ่งเราคัดสรรใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตอาหารปลา การคัดเลือกพันธุ์ปลา บ่อเพาะเลี้ยงอนุบาลพันธุ์ปลา บ่อเพาะเลี้ยงปลาขุน โรงงานแปรรูปและตลาดปลาน้ำจืดบางเลนธานี โรงงานผลิตอาหารปลาเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบสำหรับอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพเพื่อนำมาผลิตเป็นอาหารปลาที่มีโปรตีนสูงมีคุณภาพอุดมด้วยสารอาหารที่ปลาต้องการจากโรงงานที่ได้มาตรฐานของเราเอง บ่ออนุบาลลูกปลาเป็นอีกขั้นตอนที่เราให้ความสำคัญใส่ใจในการคัดเลือกลูกปลาที่แข็งแรงปราศจากโรคเพื่อนำมาเพาะเลี้ยงเพื่อขายและแปรรูปต่อไป จากพื้นที่ฟาร์มปลากว่า สามพัน ไร่ในทุกบ่อเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาของเราได้ใช้เทคโนโลยีระบบน้ำหมุนวนเพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำเช่นเดียวกับการไหลเวียนของน้ำตามธรรมชาติ ควบคู่กับการนำระบบการกำจัดของเสียโดยใช้จุลินทรีย์โปรไบโอติกเพื่อรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อม และปรับสภาพน้ำในบ่อเลี้ยงให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของปลาตลอดทุกช่วงอายุจึงส่งผลดีต่อสุขภาพขนาดและความสมบูรณ์ของปลา วิธีการจับปลาจากหน้าบ่อยังเป็นอีกหนึ่งความสำคัญโดยพนักงานที่เชี่ยวชาญและวิธีการเฉพาะของ KCF จึงสามารถลดอัตราการบาดเจ็บและรักษาความสดของปลาไว้ได้ยาวนานทำให้ปลาทุกตัวที่ผลิตได้จากฟาร์มมีคุณภาพดีและเป็นที่ต้องการของตลาดอาทิเช่นปลานิล ปลาทับทิม ปลานวลจันทร์ ปลายี่สก ปลาดุก และปลาน้ำจืดนานาชนิด ซึ่งนอกจากสินค้าสดจากสัตว์น้ำประเภทปลาแล้ว เรายังรวมถึงสัตว์น้ำจืดนานาชนิดเช่นกุ้งขาว กุ้งกุลาดำ หรือกุ้งก้ามกรามเพื่อเป็นทางเลือกที่หลากหลายสำหรับผู้บริโภคอีกด้วย อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัทเกษมชัยฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นผู้นำด้านธุรกิจสัตว์น้ำอย่างครบวงจรก็คือ การสร้างตลาดปลาบางเลนธานี ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำที่ทันสมัยได้มาตรฐานการรับรองจาก เอช เอ ซี ซี พี ซึ่งเราให้ความสำคัญตั้งแต่การคัดแยก การล้าง และชำแหละปลา การตัดแต่งตัวปลา และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้า แล้วจึงแบ่งผลิตภัณฑ์แปรรูปบรรจุหีบห่อที่มีฉลากชัดเจน โดยจะมีระบบควบคุมและตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนของการผลิต ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผลิตได้จะจัดเก็บไว้ในห้องเย็นขนาดใหญ่ ภายใต้ห้องควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อคงสภาพความสดใหม่ ปราศจากการปนเปื้อนของเชื้อ พร้อมกับบริการจัดส่งด้วยรถขนส่งโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถควบคุมอุณหภูมิได้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในคุณภาพและความสดสะอาดของผลิตภัณฑ์จนถึงมือคุณ ด้วยประสบการณ์และความชำนาญในการดำเนินธุรกิจสัตว์น้ำแบบครบวงจรมากว่า สิบ ปี ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำทุกชนิดภายใต้ตราสินค้า KCF จึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้ถึงคุณภาพ มาตรฐาน และแหล่งที่มาของสินค้า และจากผลการตอบรับที่ดีเยี่ยมของลูกค้าทั่วทุกภูมิภาค นั่นคือกำลังใจและแรงผลักดันให้เรามุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน นอกเหนือจากตลาดทั่วทุกภูมิภาคภายในประเทศไปยังตลาดสินค้าส่งออกในต่างประเทศ เป้าหมายในอนาคตของเราคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปสู่ตลาดต่างๆทั่วโลก เพื่อการตอกย้ำเจตนารมณ์ ผลิตภัณฑ์อาหารไทยสู่ครัวโลก ปลา KCF สดสะอาดจากฟาร์มถึงมือคุณ